ฝึกท่า side raise กับแอดมินหญิงนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคกันนะครับก็คือท่านี้สำหรับคนที่ก็คือฝึก โอเคผมเข้าใจนะครับสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆกับเนี่ยครับกับบาร์เดียวนะครับผมบอกเลยแอดมินหญิงว่าบาร์เดียวนะครับ <laughs> มันจะมีความยากกว่าบาร์คู่นะครับ นี่ครับก็ เห็นไหมครับแอดมินเขาฝึกนะครับเพราะว่าบาร์เดี่ยวนะครับผมก็เคยบอกให้ฟังแล้วว่ากฎวิทยาศาสตร์นะครับกฎฟิสิกส์นะครับแรงโน้มถ่วงของโลก เพราะเมื่อเราเกาะบาร์มานะครับก็คือจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับน้ำหนักตัวนะครับมันจะไปลงในช่วงก็คือช่วงขานะครับ lower body นะครับซึ่งก็คือมันก็จะมีความยากมากกว่าครับกว่าเดี๋ยวนะผมจะอธิบายว่ากว่าทำไม มีความยากมากกว่าบาร์คู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าบาร์คู่นะครับเราจับด้วยมือสองอันเหมือนกับท่าที่ปาเตรียมอะแต่เราดันนะครับเรายังดันมันก็ยังพึ่งแรงนะครับมันจะมีแรงที่พึ่งนะครับ พึ่งแรงให้เราก็คืออย่างน้อยก็คือความล้านะครับ มันก็คือมันน้อยกว่านะครับน้อยกว่าก็คือการฝึกกับบาร์เดียว ที่ว่ามันก็คือมีแรงโน้มถ่วงนะครับที่ว่ามันจะยากกว่านะครับไม่เชื่อคุณลองไปฝึกดูคุณต้องเปิดใจนะครับใครไม่เคยฝึกท้องกับบาร์เดียวคุณลองเปิดใจฝึกดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันยากกว่าแล้วก็คนที่ฝึกกับบาร์เดียวอ่ะ มันจะพัฒนาไวกว่านะครับมันจะพัฒนาไวกว่ามากเลยครับก็ผมก็ลืมไปบอกนะเทคนิคเมื่อเราก็คือเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับก็เราจะต้องเมื่อมันมันแอดมินเขาก็คือเพิ่งเริ่มมาฝึกกับบาร์เดียวนะครับแต่เมื่อแอดมินเขาเริ่มแข็งแรงนะครับผมแนะนำนะครับก็ฝึกด้านขวาเสร็จปุ๊บอ่าไม่ต้องพักเลยครับสลับไปด้านซ้ายทันทีแต่ต้องเข้าใจนะครับว่าบางบางคนก็คือแขนมันจะล้าจากการเกาะบาร์คือผมเคยผ่านตรงนั้นมาครับแขนมันจะล้าต่อการก็คือเกาะการ กับการก็คือเกาะบาร์มาแต่ผมว่าแอดมินหญิงเขาน่าจะก็คือค้างได้นานนะครับเมื่อก็คือเราทำจนหมดแรงนะครับข้างขวาให้เราลงมาลงมาจากพื้นปุ๊บแล้วก็สลับไปซ้ายทันทีเลยแบบไม่ต้องพักนะครับแล้วก็ลงมาปุ๊บก็สลับขวาลงมาปุ๊บสลับซ้ายซ้ายขวาก็คือนับเป็นหนึ่งเซตทำแบบนี้เรื่อยๆก็เพราะว่าก็คือการที่เราก็คือสลับซ้ายขวามันก็พักในตัวของข้างอยู่แล้วอ่าแต่ถ้าเรายังไม่แข็งแรงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวพอว่าแอดมินเขาเริ่มแข็งแรงมากกว่านี้นะครับผมแนะนำนะครับก็คือให้ทำขวาหมดแรงปุ๊บลงมาทำซ้ายหมดแรงปุ๊บลงมาแล้วก็ขึ้นไปขวาทันทีเลยไม่ต้องพักเลยนะครับเพราะว่ามันพักไปในตัวนี่ก็คือเทคนิคแบบง่ายๆเทคนิคเทคนิคนะครับที่ว่าฝึกแล้วมันจะมีพัฒนาการมากกว่านะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ นี่เดี๋ยวแอดมินเขาพัก เขามีเวลาพักนะ ผมก็เดี๋ยวค่อยๆปรับอย่างคุณเป้นะครับคุณเป้สามารถก็คือฝึกขวาปุ๊บ ขวาหมดแรงปุ๊บไปซ้ายทันทีซ้ายหมดแรงปุ๊บไปขวาสลับแบบนี้ไม่ต้องพักนะครับ โคยากเอาเรื่องนะครับใครไม่เคยลองครับกับบาร์เดียวมันจะยากกว่านะครับ เพราะว่า แล้วก็พัฒนาไวกว่านะครับ ถามว่าแล้วแล้วแต่คนชอบคนก็บอกว่าไอ ฝึกกับบาร์คู่มันจะโฟกัสง่ายกว่าใช่ครับในสิ่งที่เราก็คือกระทำแบบ ก็ทำจนแบบว่าร่างกายมันเริ่มแข็งแรงแล้วไงกล้ามเนื้อมันเริ่มทนทานแล้วมันก็จะดูว่าก็คือแบบโฟกัสโดนกว่าแรงมันไม่หมดอ่ะ